สวัสดีครับผม FJ ญี่ปุ่นนะครับจาก Flex 104.5 ครับ ตอนนี้ความรักของ FJ ญี่ปุ่นนะครับหน้าตาเป็นแบบไหนล่ะครับก็หน้าตาเป็นแบบอยู่บนภูเขานะครับที่ไม่มีต้นไม้แล้วก็มีบ้านหลังหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีเราอยู่แค่2คนนะครับผมเรียบง่ายอย่างนี้เลย ถ้าเกิดความรักของผมเปรียบเป็นสีแล้วครับน่าจะเป็นสีเขียวแล้วกันเพราะว่าดูแล้วมันก็สบายตาทำให้เราเนี่ยแบบได้คิดอะไรใหม่ๆทำให้เราสดชื่นด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยดูแล้วสบายใจด้วยครับ ถ้าเกิดถามว่าตอนนี้อยากบอกรักใครมากที่สุดนะครับก็อยากจะบอกรักคนที่กำลังหมดรักอยู่ละกันเพราะว่าถ้าเกิดคุณหมดรักเนี่ยตอนนี้คุณต้องการความรักนะครับผม นิยามความรักของผมในปี 2024 นี่แหละครับก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้อะไรมันเปิดกว้างมากขึ้นนะครับไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศไหนพูดภาษาอะไรหรือว่านับถือศาสนาอะไรเนี่ยคุณก็สามารถมีความรักด้วยกันได้ยิ่งสมัยนี้นะครับสื่อโซเชียลมีเดียมันโอ้โหทำให้เราเนี่ยรู้จักกันได้ง่ายมากขึ้นคุณสามารถเปิดเผยตัวตนของคุณเนี่ยให้คนอื่นรู้จักได้ฉะนั้นก็ความรักเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเพศเลยแหละครับ เพลงหนึ่งท่อนที่บ่งบอกความรักในตอนนี้แหละครับเธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวันฉันหาเอาแต่ใจ ประมาณนี้ครับผม <laughs>